จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนครับ วันนี้จัดนะครับ E220 นะครับ เป็นโมเดลที่หายากนะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล วันนี้จัดมาให้นะครับ คันนี้เลยครับ
ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ
อ่ะมาดูนะครับ E220d นะครับ คันนี้นี่หายากนะครับ ส่วนใหญ่ในท้องตลาดเนี่ยจะมีแต่ plug-in นะครับ แต่วันนี้นะครับจัดมาให้เลยนะครับ เป็น AMG Package นะครับ แล้วก็รถแบบนี้สภาพเป๊ะนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนนะฮะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบเปลี่ยนเรียบร้อย Modify เป็น GT มีแบบกล้องหน้าเรียบร้อยนะครับ กันชนหน้า AMG นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยลิ้นดำแบบนี้แต่งมาให้หล่อๆนะครับทำให้สีแดงเนี่ยตัดดำแบบนี้ดูดุดูเด่นขึ้นนะครับ ไฟหน้านะครับโคมไฟทั้ง 2 ดวงนะครับทำงานปกตินะครับ ไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นไฟเดิมจากแท้โรงงานเลยนะครับ แล้วก็ Daylight นะครับทำงานปกติ 2 สีเท่ากันซ้ายขวานะครับ โลโก้ดาวจมนะครับแบบนี้นะครับ ฝาโปร่ง fitment กันชนสวยนะครับ รอบคันเนี่ย fitment สวยมากๆ ร่องต่างๆนะครับ ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมนะครับ เพราะรถเนี่ยไม่มีชนนะครับสวยๆเลย มาดูด้านข้างนะครับล้อลาย AMG แท้จากโรงงาน 5 ก้านแบบนี้นะครับอลอยชนิดเบาเลยนะครับ เป็น 5 ก้านคู่รูปดาวนะครับ คันนี้ยางใหม่ๆนะครับ ปี 2024 เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ปลายปีนะครับ สเปคยางเดิม 245 ครับ ขอบ 19 นะครับ ตัวนี้ดูบางนะครับ แต่ไม่กระด้างแน่นอนนะครับ เพราะสเปคจากโรงงานนะครับ setup โช้คอะไรมาตัวนี้เป็นสเปคเดิมจากโรงงานไม่มีกระด้างแน่นอนการันตีได้นะครับ fitment แก้มประตูนะครับร่องเสาเดิมๆนะครับ สวยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ได้กล้อง 360 องศานะครับ จะซ่อนอยู่ตรงใต้กระจกนะครับ Smart Entry มีให้นะครับ มือจับโครเมียมนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ คิ้วรีดน้ำนะครับ เป็นโครเมียมทั้งคัน ดูไม่ได้แบบโดดนะ ดูคือดูสีแดงไม่ได้ดูแบบ ไม่ได้ดูเสี่ยวอะ่ะ ผมว่าดูเด่นดูหรูด้วยซ้ำไป เดี๋ยวนี้ใครขับสีอะไรเฉยๆนะ ขาวดำขาวดำเชิญมาดูนี่คันนี้สีแดง ผมค่อนข้างแอบเชียร์นะ เพราะว่ามันดูเด่นนะครับล้อหลังสเปคเดียวกันนะครับ สเปคเดียวกันเลยนะครับ ยางมิชลินใหม่ๆแบบนี้ ขอบนุ่มๆ หนาๆแบบนี้ ความโดดเด่นที่เขาไม่เหมือนใคร คือเขาทำลมแบบลมดำมาให้เป็น Black Edition นะครับ สวยนะครับ Ducktail ก็เป็น Black Edition แล้วนะครับ โลโก้เนี่ยลูกค้าเก่าก็ถอดออกนะ คือมันจะได้ดูไม่โดด แต่อันนี้คือดีเซลแท้ เดี๋ยวผมดูให้ดูห้องเครื่องใจเย็นก่อน อย่าพึ่งนะโลโก้ AMG ใส่มาให้ใหม่ ตัวนี้เนี่ยสเปคเดิมโรงงานฝาท้ายไฟฟ้าเขามีให้อยู่แล้ว เป็นรถซีดานก็จริงนะครับ แต่ออปชันเขาไม่ได้ตัด แล้วก็ด้านหลังเนี่ยกล้องดูนะฮะ pan เข้าไป จะเห็นได้ชัดว่าด้านหลังเนี่ยบริหารพื้นที่ได้คุ้มค่ามากนะครับที่ได้คุ้มค่ามากๆ แล้วก็พับเบาะได้ราบได้อะไรได้นะครับ ใครต้องการใช้พื้นที่จัดเลยนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับฝาท้ายไฟฟ้า เปิดปิดขึ้นลง smooth เหมือนเดิมครับเห็นไหมใช้งานง่าย ควบคุมจากกุญแจก็ได้นะครับ จากเปิดฝาตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังคานะครับ เป็นแบบ Black Edition แบบนี้ แล้วก็เป็น Panoramic Glass Roof นะครับ ตัดดำแดงดำแดงอย่างเงี้ยดูดิ มันเข้ากันนะ ให้ดูสีรอบคันเลย ไปดูภายในกันหน่อย
Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Or will you fucking fight back?
อ่ะมาดูภายในกันหน่อยนะครับ เริ่มที่แผงประตูกันเลยนะครับ ตัวนี้เห็นเด่นชัดอยู่แล้วนะครับ เป็นเบาะ memory 3 จุดนะครับ แล้วก็ตัวปรับเบาะนะครับ สวยนะครับเครื่องเสียง Burmester มีให้นะครับ ฝาลำโพงเขาสวยมากๆนะครับ ไปต่อกันที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัย 3 ก้านเบนซ์นะครับ แบบนี้เกียร์ paddle shift มีให้นะครับ multifunction 2ฝั่งนะครับ แล้วก็ปุ่ม control ต่างๆนะครับ มี mouse control อะไรต่างๆ แล้วก็หน้าจอนะครับ ตัวนี้เนี่ยจอยาวแบบนี้เป็นจอ Full Digital เรียบร้อยนะครับ สวยงามมาก ๆ ช่องแอร์4ช่องนะครับ แอร์ปรับซ้ายขวานะครับ แยกนะครับ Individual นะครับแอร์สามารถปรับได้เลยนะครับ ตามใจชอบนะครับ แบบนี้เลยนะครับ คอนโซลอะไรต่างๆนะครับ คิ้วสวยนะครับ Ambient Light ปรับได้หลายสีหลายเฉดสีเลยนะครับ นี่เราปรับไว้ให้โทนแดงๆ อุ่นๆ เรื่อยๆนะครับสวยมากนะครับ เบาะนะครับ หนังเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เนี่ยสวยแล้วก็ผิวสัมผัสเขาเนี่ยนะฮะนุ่มนะครับ ดูเหมือนไม่เป็นหนังเทียมแต่ว่ามันนุ่มนะครับ มันนุ่มมากนะครับ แล้วก็ตัดกับด้ายสีขาวแบบนี้นะครับทำให้ดูด้านในเนี่ยมีมิติสวยนะครับ พอดูแต่งใส่ ambient light สีแดงเงี้ยนะมันเข้ากันดีมากเลยนะครับ กล้อง 360 มีให้นะครับ อะไรต่างๆ ออปชั่นครบครันนะครับ คันนี้เนี่ยผมให้ดูความสมบูรณ์นะฮะเรื่องออปชั่นเนี่ยผมว่าหลายๆ คนที่เล็งรุ่นนี้อยู่อะรู้อยู่แล้วว่าออปชั่นคืออะไร แต่ว่าความสมบูรณ์คันนี้ภายในให้ 99%เลย สวยมาก สวยจริง ๆ นะครับ สวยจริง ๆ หัวใจสำคัญนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ที่เราให้ความใส่ใจนะครับ เป็นอันดับต้นๆเลย เครื่องยนต์นั่นเองนะฮะคานหน้าอะไรต่างๆเนี่ยองค์ประกอบเนี่ยอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะครับ รถคันนี้ไม่มีชนนะครับ รับประกันนะครับ รับประกันย้ำเลยว่ารถเดิมโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ ตามสภาพรถมือสองเนี่ยโดยรวมนะครับตรวจเช็คแล้วรถสภาพพร้อมใช้นะฮะผมย้ำว่าเป็นรถสภาพพร้อมใช้นะคะไม่ใช่ว่าออกไปปุ๊บมีอะไรเสื่อมอะไรพังแล้วลูกค้าไปแจ้งว่าโอ้โหไหนบอกว่ารีวิวรถพร้อมใช้คำว่าพร้อมใช้เนี่ยนะฮะบางจุดเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างที่ไม่ได้ผมไม่ได้เป๊ะ100%มันไม่ใช่รถใหม่ อันนี้ต้องย้ำกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมรีวิวไม่ตรงมั่งละอะไรมั่งละนะฮะเดี๋ยวคืออย่างที่บอกคือบางทีเนี่ยตรวจสภาพไปเนี่ยช่วงล่างเนี่ยมันก็ อาจจะมีบางจุดที่อย่างที่บอกล่ะพอคุณไปเข้าอู่เนี่ยช่างเขาก็ต้องเชียร์ให้คุณเปลี่ยนเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องทางธุรกิจแต่ถามว่าพร้อมใช้งานได้ไหมพร้อมใช้งานนะครับคุณขับได้อีก 50,000 อีก10,000โลอีก 5,000 โลอีก10,000โลมันพร้อมใช้งานแน่นอนครับไม่ใช่ว่าในความหมายเนี่ยคือว่าออกไปปุ๊บวิ่ง100 เมตรพังไม่ใช่นะครับแล้วเรามีรับประกันหลังการขายนะครับไม่ต้องห่วงแต่บางจุดเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้อย่างเขาเรียกว่า สภาพที่มันมีความเสื่อมได้เราไม่สามารถรับประกันได้เช่นผ้าเบรกเงี้ยเราไม่ได้รับประกันลูกยางช่วงล่างบางจุดเงี้ยเราไม่ได้รับประกันนะครับแล้วก็มีพวกสายพานอะไรต่างๆเงี้ยที่จุดที่เราไม่ได้รับประกันแต่ว่าเรื่องเครื่องเกียร์กล่องที่จะขับไปแล้วน็อกกลางทางตายกลางทางไม่มีนะครับอย่างที่บอกเพราะเราตรวจเช็คมากกว่า200 จุดแล้วนะเวลาซื้อเข้าคันนี้สวยๆเลยครับราคาถูกนะ C กับ E เนี่ยเบียดกันเลยผมขาย C Class ไปเนี่ยปี 19 เนี่ยผมยังขายไปเกือบล้านนะแต่คันนี้เนี่ยปีจะด้อยกว่านิดนึงนะครับแต่ราคาเนี่ยใกล้เคียงกันเลยใครที่ชอบรถไซส์ใหญ่ E-Class เหมาะสมมากเอาไป 1,089,000 บาทมีคันเดียวนะสีเด่นๆแบบนี้นะแล้วสภาพสวยๆแบบนี้ถ้ามัวแต่ดูนะช้าอดหมดไม่รู้แต่ถ้าดูเฉยๆคอนเทนต์ข้างล่างเรามีเพียบเลยนะครับมีให้ดูทุกวันฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ
I march until it's over.